สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวโรงแรม sea breeze จอมเทียนค่ะ พัทยาค่ะ อ่านว่า sea breeze นะคะ ไม่ใช่ Beach ค่ะ แปลว่าลมทะเลค่ะ ข้างโรงแรมนะคะก็จะเป็น Family Mart ค่ะ และในถนนเส้นนั้นติดๆกันก็จะเป็นร้านอาหารร้านนวดค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก ส่วนตรงข้ามของโรงแรมก็จะเป็นทะเลค่ะ หาดจอมเทียน เข้าไปในโรงแรมกันนะคะ โรงแรมเนี่ยกว่าจะไปถึงล็อบบี้เนี่ยจะต้องผ่านด่านต่างๆมากมาย ร้านขายเสื้อผ้าตัดสูท ร้านนวดค่ะ ร้านเสริมสวยค่ะ ห้องสัมมนาค่ะ นี่เป็นสระเด็กนะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ดูสิคะ ขนาดราพันเซลยังมานอนนี่เลยค่ะ <laughs> อ่ะด่านต่อไปนะคะ เป็นร้านอาหารริมสระน้ำค่ะ ราคาอาหารนะคะ อย่างเช่น Pepper Steak สามร้อยห้าสิบ บาท สปาเกตตี้ สองร้อย บาท ยำมะม่วงปูมา หนึ่งร้อยหกสิบ หมูสามชั้น ทอดน้ำปลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไม่ถึงล็อบบี้นะคะ ใจเย็นๆค่ะ นี่ดอกลีลาวดีทุกโรงแรมต้องมี ปะ ประหนึ่งว่าถ้าโรงแรมไหนไม่มีดอกลีลาวดี โรงแรมนั้นจะไม่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง ค่ะ <laughs> อันนี้สระผู้ใหญ่นะคะ ยาวดีค่ะ หมายถึงสระน้ำนะคะ ยาวๆค่ะ <laughs> ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าทางลาดชันเนี่ย เอาไว้สำหรับรถเข็นคนพิการหรือเปล่าค่ะ แต่รับรองได้ว่าถ้าเกิดมาที่นี่ไม่ต้องไปพัทยาปาร์คเลยค่ะ โอ้โห ในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงล็อบบี้แล้วค่ะ พนักงานบริการดีมากเลยนะคะ เปิดประตูให้ ยกกระเป๋าให้ แล้วก็เราอะมาถึงตอน สิบโมง ว่าเราต้องเช็คอินตอนเที่ยง เขาบอกว่าเออให้ฝากกระเป๋าไว้ที่ reception ก่อน และให้เราไปตะและตะแต่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าแม่บ้านทำห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะโทรมาตามเรา เขาก็ทำแบบนั้นจริงๆนะคะ ก็โทรว่าเออคุณลูกค้าคะห้องเสร็จแล้วนะคะ มาเข้ามาได้นะคะอ่ะพอเช็คอินปั๊บก็จะมี room boy นะคะ ถือกระเป๋าให้เรา พาเราขึ้นลิฟต์ไปที่ห้อง แล้วก็แนะนำส่วนต่างๆของห้องค่ะให้ทิป
อย่าลืม
room boy ด้วยนะคะ
เป็นน้ำฟรีให้สองขวดนะครับ ครับ กับชากาแฟนี่ดื่มฟรีนะครับ ครับผม ถ้าเป็นเหล้ากับของในตู้เย็นนี่ก็จ่ายเงินเพิ่มนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
ครับผม
เข้าห้องนอนกันเถอะพวกเรา เตียงแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเตียงคู่หรือว่า twin bed นะคะ เตียงเดี่ยวคือเตียงใหญ่ๆอันเดียวนะคะ เนี่ยมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ มีที่นั่งพักพิงนะคะ และนี่ก็คือระเบียง มองเห็นหาดจอมเทียนนะคะ อื้อหือ ฟังเสียงลมสิคะคุณกิติ มันบีซ <laughs> จริงๆนะคะ อ่ะ มาเข้าห้องน้ำกันค่ะ เขาก็จะมีสบู่ก้อนสบู่เหลวแชมพูไม้ปั่นหู หมวกคลุมผมนะคะ มีผ้าขนหนูให้ แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำ สลิปเปอร์ให้อยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะ นี่นะคะชุดคลุมอาบน้ำค่ะ สีส้มๆ ตอนแรกตกใจนึกว่าย่ามพระ <laughs> อันนี้เป็นถุงผ้าเช็ดตัวนะคะ เอาไว้เวลาไปชายหาดหรือว่าไปว่ายน้ำค่ะ มาเปิดตู้เย็นกันดีกว่าค่ะ อันนี้เขามีน้ำเปล่ามีกาแฟให้ฟรีนะคะ ข้อเสียนะคะของห้องที่โรงแรมคือปลั๊กมันมีน้อยค่ะ เนี่ยเราต้องมุดไปใต้โต๊ะเพื่อไปชาร์จแบตค่ะ ไปดูบุฟเฟ่อาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรให้เราฟาดบ้าง ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ เป็นทัวร์จีนแล้วก็ฝรั่งค่ะ ส่วนคนไทยมีแต่เรานี่แหละค่ะ เราไม่ได้ถ่ายอาหารทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราห่วงกินค่ะ ขนมปังนะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ มีแยมสตรอเบอรี่ แยมส้ม นี่เราไม่เคยเห็นโรงแรมที่ไหนเอาเนยใส่น้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็เก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ ได้แล้วขนมปังของเรา แต่ว่ามันยังไม่ดำพอต้องให้มันดำกว่านี้ก็เอากลับใส่เข้าไปใหม่ ไประวังสิ้นสุดทางเลื่อน <laughs> มีครัวซองด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมปังอีกหลายแบบเลย ไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วก็มีวัฟเฟิลด้วยค่ะ เครื่องดื่มนะคะ จะมีนม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำส้ม แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ สลัดนะคะ มีน้ำสลัดอยู่สามอย่าง แล้วก็มีผลไม้เป็นสับปะรดกับแตงโมค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ อร่อยมากเลย จริงๆเขามีอาหารไทยหลายอย่างนะคะ ผัดก๋วยเตี๋ยว ข้าวผัด ต้มนู่นแกงนี่ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมาค่ะ Egg Station ค่ะ มีแม่ครัวยืนทอดไข่ดาวนะคะ แล้วก็ทำออมเล็ตให้ตรงนั้นเลยค่ะ มีเบคอนด้วย แต่หมด ผลไม้รวม โยเกิร์ต คอนเฟลกส์นะคะ ตอนที่เราอยู่สระว่ายน้ำ พนักงานน่ารักมากเลย เดินมากางร่มให้เราด้วยค่ะ โรงแรมนะคะ คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถ้าเทียบกับราคาเราให้ เก้า เต็ม สิบ ค่ะ ขอตัวไปว่ายน้ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้สัก นี่อะไรเนี่ย ผีหรือคน โอ้มันน่ากลัววะเฮ้ย โอ้หุ่น สามมุมสามมุม